สวัสดีครับตอนนี้อยู่ช่องJAIJAI1125นะครับวันนี้ ได้มีคนคอมเมนต์มานะครับว่าอยากให้ทำคลิป ดูจุดเกิด hunter อะไรพวกนี้ ผมจะสอนนะครับกดเข้ามาตรงนี้ก่อนแล้วก็ไปที่ โหมดกำหนดเองครับ แล้วก็เลือก map ที่เราจะดูนะครับอย่างเช่นอันนี้ยกอย่างโรงงานผลิตเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์นะครับ กดไปที่ดูข้อมูลแผนที่ จากนั้นก็เลือกเลยครับเราสามารถดูจุดเกิดหลุมก็ได้เผื่อใครยังจำไม่ได้นะครับมันก็จะมีแค่3จุดนะ ก็คือกลาง map บ้านเล็กแล้วก็ในส่วนของข้างๆโรงงาน ส่วนจุดเกิดเนี่ยมันจะเป็น pattern ของ hunter กับ sur รวมกันเลยนะครับก็คือจะไม่แยกกัน แต่ส่วนใหญ่เชิงๆก็คือมันจะเป็นแบบว่าดี เหมือนแยกเป็น4ทิศทางครับ4นิ้วอะไรประมาณนั้นจะแยกจาก hunter เป็น4ทิศทาง ก็คือแบบอย่างเช่นทาง hunter เกิดตรงนี้ทางใกล้สุด ที่จะไปหา sur ก็คือ3ไม้ไม่ก็ ในส่วนของบ้านเล็กครับ เราสามารถปรับเครื่องถอดรหัสด้วยนะครับตรงนี้มันก็จะมีอยู่ว่า จะมีสิทธิ์สุ่มได้ตำแหน่งอะไรบ้าง นี่ตัวอย่างนะครับผมให้ดูเร็วๆไปเลยดีกว่า โบสีชาติครับ จะรูปแบบประมาณนี้ ก็คือวิธีการรู้ว่าแรนดอมมันแบบไหนก็คือดูว่าเกิดตรงไหนแล้วดูว่าเพื่อนอีกหนึ่งคนเนี่ยเกิดตรงไหนแล้วก็จะพอจำได้ครับว่า ถ้าเป็นแบบนี้เราควรจะเดินไปข้างหลังหรือเดินไปข้างหน้าดี เช่นแบบนี้ครับเรารู้2คนนี้2คนที่อยู่ข้างๆแถบๆสุสาน ถ้าเรารู้กัน2คน เราก็รู้ได้ครับว่าไม่ควรเดินไปแถบหน้าประตูเพราะจะมี hunter แล้วก็สามารถตั้งหลักได้ทันนะครับนี่แหละ มันจะพอมีวิธีการดูอยู่ครับ hunter จะรู้นะว่า sur เกิดไหนบ้าง sur เกิดกลาง map ครับ ถ้า hunter เกิดกลาง map เนี่ยก็คือ sur เขาจะเรียงตัวกันแบบบ้านเล็ก หน้าประตู แล้วก็เคาะแล้วก็กำแพงแตก เป็นมานี้ครับ ถัดไปครับโรงพยาบาลผาไทยครับ อันนี้ก็จะกระจายไปเหมือนเดิมนะกระจายออกเป็น4นิ้ว มันจะไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่ก็คือ3คนจะอยู่ใกล้ๆ hunter เท่าๆกันแล้วก็1คนอยู่ไกลๆห่างๆเลย ซึ่งปกติก็จะไม่ใช่ตัวปั่นแน่ๆ เช่นนี้ครับมันก็จะแย่มากเลยนะถ้า hunter เผลอไปเดินแถบหน้าประตู เนี่ยก็คือ สวยนะครับก็คือถ้าไม่เจอคนหน้าโดมเนี่ยก็คือต้องข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของ map เลย โอเค map ถัดไปครับหมู่บ้านริมทะเลสาบมันก็ยังคงเชิงเดิมนะครับก็คือกระจายนิ้ว บ้านที่ริมทะเลสาบเหมือนจะ2คนแค่ hunter แล้วก็ อีก2คนอยู่ไกลจาก hunter นะครับเนี่ย ถ้าเราดูดีๆนะ ส่วนใหญ่มันจะเป็น2คนอยู่ใกล้อีก2คนอยู่ไกลมากๆเนี่ย2นี้อยู่ใกล้อีก2คนอยู่ค่อนข้างจะไกลครับ จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็ลองไปกดดูก็ได้นะครับถ้าอยากดูรายละเอียดชัดๆ map ถัดไปครับสวนสนุกแบบนี้ก็ถือว่าผมว่าจำง่ายสุดแล้วเพราะว่า map ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ แล้วก็มี landmark เยอะมากๆถ้าก็จำจุดได้ค่อนข้างจะง่ายครับ อันนี้ผมก็จำได้ทุกด่านเนี่ย จะเป็นด่านใหม่ที่ยังไม่ค่อยรู้ อันนี้ ปกติ ที่แบบ เซอร์มาเกิดตรงเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะเจอ hunter เดินข้ามสะพานมาใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ มันเป็น pattern ที่3 pattern นี้ก็นั่นแหละครับ เจอกันบ่อย โอเค ต่อไปครับ โรงพยาบาลนอร์วิวสักอย่างนี่แหละ อันนี้ map มันจะทรงแบบแปลก map มันจะทรงยาวๆนะครับทรงคล้ายๆกับปืนนะสักอย่าง ไม่ก็ทรงเหมือนเรือดำน้ำอะไรประมาณนั้น แต่คือถ้าดูจากสภาพนะก็คือ เซอร์เนี่ยจะอยู่กันเป็นแบบกลุ่มเป็นก้อน อันนี้อาจจะดูง่ายหน่อยนะครับว่ามันจะอยู่ตรงไหนกันบ้างเพราะมันจะแยกเป็นล็อกห้องแบบชัดๆนะครับ แบบชัดมากอ่ะ แต่ว่า map ของเราของรีโออันนี้คล้ายๆกับ map โรงงานผลิตอาวุธนั่นแหละ ก็จะกระจายเป็น4 นิ้วเหมือนกันก็คือ จะไม่ห่างไม่ใกล้กันเกินไปครับจะกระจาย ก็คือถ้าทำเกิดตรงไหนก็คือให้คิดเหมือนแบบ ลูกเสือแบบชี้มือเป็น4ทิศทาง ก็จะดูค่อนข้างจะง่ายครับนี่คือทริคนะ โอ้โหตอนนี้มีสุ่มตั้ง9รูปแบบเลยเนี่ย ไม่รู้จะทำเยอะทำไม ต่อไปครับแมปที่ซ่อนแอบสนุกที่สุดถ้ำทอง มี3ชั้นครับชั้น1 -1แล้วก็ -2ถ้ำทองเนี่ยต้องดูด้วยบางที ก็เกิดคนละชั้นกัน แต่ชั้นเดียวที่จะไม่มีคนเกิดเลยแน่นอนก็คือชั้น-2ครับ แล้วก็ไม่มีเครื่องนะเครื่องไม่เกิดชั้น-2ด้วย นี่ก็จำไว้นะ-2เนี่ยถ้าจะไปซ่อน เนียน hunter ไม่รู้ไม่ลงแน่ๆส่วน-1เนี่ยก็คืออาจจะเดินผ่านกันบ้างครับ -1เนี่ย ก็คือจะมีแค่สุ่มกลุ่มที่3ที่ hunter เกิดที่-1ครับ ที่เหลือจะเกิดข้างบนเลยนะ ส่วน sur ก็จะมีคนหนึ่งเกิด-1ครับ ก็คือถ้า hunter ก็คือ ยังไงก็ต้องมี1คนครับที่เกิดที่-1 hunter ก็ลงไปได้เลยเพราะจะมี1คนแน่นอน 100% ที่เกิด-1แบบการันตีครับ ต่อไปครับ map นครที่ไม่เคยหลับไหลที่มันถูกย่อ map ลงมานะครับ ก็จะเกิดประมาณนี้แหละแบบเล็กๆหน่อย คือจะกระจายกระจายนะครับ คือทรงคล้ายๆเดิมนิดนึงแต่นี้จะไม่ได้กระจาย4นิ้ว4ทิศทาง เชิงแบบว่ามีคนอยู่ไกล 1-2 คนแล้วก็มีคนอยู่ใกล้ 1-2-3 คน นี่ไง ซึ่งถ้าโชคดีนะครับมีคน แบบตาบอดอยู่ไกลสุดนี่คือก็ดวงดีไปนั่นจะได้ชนะ ไปครับไชน่าทาวน์ใกล้จบละ ก็กระจาย3นิ้วมันกระจาย4นิ้วเหมือนกันครับ ไชน่าทาวน์ก็จะเป็นแบบบล็อกบล็อกไปนะครับมันจะขีดเหมือนแบบ4ขีดแล้วก็ตรงขีดที่2จะมีตรงกลางโล่งๆแต่ทุกขีดก็รู้หากันได้หมดครับ ก็กอคลิปดูได้นะครับหรือว่าอยากจะไปดูในเกมก็ได้ หลุมก็ดูได้นะครับเผื่อใครยังจำหลุมไม่ได้นะ แต่ปกติผมไม่เคยมาดูนี้แหละ เพราะปกติผมเล่นแล้วก็จำได้อยู่แล้ว ต่อไปครับ map ใหม่ล่าสุดเลย ก็คือ map อะไรนะ ป่าวงกตครับ map ที่ผมบอกเลยว่า สนุกพอๆสวนสนุกเลยครับ map เนี้ย ก็คือ map เนี้ยคือสิ่งกีดขวางจะเยอะครับมีบ้าน2ชั้นด้วย แล้วก็มีที่โหนสลิงด้วย แต่แบบนี้จะไม่ได้ใหญ่เท่าถ้ำทองนะครับ หรือสวนสนุกแต่ก็ค่อนข้างจะมีลูกเล่นให้เยอะอยู่ ก็กระจายเหมือนกันนะครับกระจาย4นิ้ว โอเค ขอจบคลิปเพียงนี้นะครับใครอยากรู้อะไรพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นะครับหรือถ้าอยากมาคุยเล่นหรือถามอะไรส่วนตัว เข้ามาที่กลุ่ม Discord ครับจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปบ๊ายบายสวัสดีครับ